ขิงเพียว หยุดผมร่วง สร้างผมใหม่ ขจัดรังแค อาการคัน เชื้อราบนศีรษะ ดีท็อกซ์สารเคมี ทำให้ผมกลับมานุ่มนวลเงางาม ตอบทุกปัญหาเส้นผมและหนังศีรษะ ส่วนประกอบจากธรรมชาติ 100% บรรยากาศนั่งรถชมสัตว์รอบกลางคืนก็จะครึกครื้นประมาณนี้ เปิดประสบการณ์ใหม่กับการนั่งรถชมสัตว์ยามค่ำคืน เข้าป่าตามหาสัตว์นานาชนิด ทั้งโซนสัตว์กินพืช ซาวันนาซาฟารี และโซนสัตว์นักล่า พรีเดเตอร์พราว บนรถรางเปิดโล่ง ดื่มด่ำไปกับธรรมชาติที่อุดมสมบูรณ์ กรีนซีซั่น ต้นไม้เขียวสดชื่นมาก บอกเลยพลาดไม่ได้เด้อ เชิญนักท่องเที่ยวร่วมสัมผัสความตื่นเต้นในสถานการณ์ที่ได้ใกล้ชิดสัตว์โลกผู้น่ารัก แบบจับต้องตัวเป็นๆ ได้ที่เชียงใหม่ไนท์ซาฟารี เปิดบริการทุกวันตั้งแต่เวลา 11 นาฬิกาถึง 21 นาฬิกา ปิดจำหน่ายบัตร 20 นาฬิกา มนู พุทธิมูล รายงาน